อุ้ย
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นปลาอยู่คีรีมา Sukhothai พี่น้องมาครับมาลุ่นกันมันนี้ครับนำรถลงไปอีกพี่น้องเลย รถลงไปอีก
รถบักร้ายนะ แต่ปลาจะเป็นไงดู
นี่ครับ ปลาทิศ ดีบ่เนาะ นี่มาเลยพี่น้อง เสียบหัว ปากกาครับปากกา โอ้เดี๋ยวจะสอบพี่น้องเลย ต้องเอาเจ็ดสองลงว่างไง มันไปทัดใหม่ครับ มันติดงาใหม่นี่พี่น้อง
แง่ ปลาอะไรอ่ะ
โอ้เสียมตายโอ้ปลากระเงี้ยไงพี่น้อง
ขยง ตัวเบลอเลย
ตัวปลา พี่น้อง ครับโอ้
ตัวใหญ่ไหม ได้สั
หางขาดหมดปลายังบ่สัวเพิ่น
ก10 ตัวเนาะอย่างนี้เนาะ
เอาเสียบอีกเสียบอีก
เอาไม่ติดเงี้ยงมัน ลงไว้ไหม เออนะ
ครับ ปลากระแยงไงพี่น้อง ครับอย่างไรก็ฝากไว้ด้วยพี่น้องก็ครับเป็นสนใจยอดำพิเศษครับย่อขาพิเศษ หรือจะเป็นกระโปรงแบบนี้พี่น้อง แบบไส้งัดนี่ครับ ซื้อทีเดียวจนคุ้มพี่น้อง ก็สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ ขอบคุณพี่ๆจากเชียงรายครับจากชัยภูมิครับของน่าจะถึงมืออื่นครับเดินทางไปแล้วพี่น้อง มือในฮอดครับ ขอบคุณหลายๆครับผม มีโดดบ่
นี่ หายเงียบ
โอ้ สองเส้นเครื่องยังใส่สองเส้นเครื่องพี่น้องนี่
คงจะบัด นี่ละมั้งนะ
เบื้องส้มก็คือตรงเปลี่ยนอะไรนี่ครับ
เปลี่ยนเอา2 เส้นลง
เปลี่ยนเอาสองเส้นลง โอ้
ปลาอะไรโดดมาแล้วดึงมาแล้ว อุ้ย
โดดไปไม่อีกตัวหนึ่งบ้างหน่อยมัน
โดดใส่คนนะ โดดมาทั้งคนไหม เอาระวัง
โดดออกมาเลย
โดดมาทั้งคนเลยอะ
มาพี่น้อง ปลาสอย ปากกาปากกา ลงมา
ตัวเดียวเดียวอะ
เอ้ยปากกาหน่อย
ตัวใหญ่ๆไปไหนเบิด
หน่อยโพด อ่ะเติม พอเป็นฝูงอยู่พี่น้องรอบนี้ คืออยู่ โดดออกมาอีก
มันอยู่หูนี่พอดี
เออ
อยู่หูตรงคนพอดี
เดี๋ยวลงมาตามถั่วที่บ้านนี่วะ
ต้องอยู่ต่ำๆลงไปอีกถ้าลงได้อะ แต่คนมันจะยืนยากแค่นั้นแหละ
เขามามองนำ ใส่ไหลมองไม่ไหมเบิ่งพี่น้องจะเป็นจังได
ปลากระบวนดี
ครับปลาบวนดีเอาสองเส้นลงพี่น้องเอาย่อเกาลงก่อนมาหมองไม่ไหมเนี่ยอย่าย่อขาดนะครับ มองย่อเกาลงก่อน โอ
อุ้ย
้ พี่น้องมา
โดดไหม
โอ้ยสองเส้นสองเส้นพี่น้อง
อุ้ยเร็วๆ คือหัวเสียเสียอยู่ ขาดบ่
มันกับมีขาแล้วย่อเกาพี่น้องเพราะว่ามัน บกล้าย่อไม้ลงอ่ะนะ อย่ามันติด
ไหลเลือดๆอยู่
งาใหม่งาอย่างนั้นพี่น้องมันโอ้ยปุ่มนี่พี่น้องปลาสอยปลาสอยครับ มันจะรุ่นนี้เลยครับเนี่ย <laughs> โอ้มัน
รุนจะตาหักนะ ตรงประตูน้ำตรงนู้นน่ะนะ
เออประตูน้ำอ่ะ
ที่หนองเกียงนั่นปะ
เออประตูน้ำที่ไหลออกคลองอะไร
โอ้โดดหมด
ไม่ถ้ามันมีปลาวิ่งขึ้นสักนิดนึงน่ะ ที่ปลาอะไรมันคุดที่ไหนเนาะ
ปลาอะไรมันขึ้นหัวจอกจอกจอก
ปลาอะไรมันขึ้น
นั่นน่ะน่ะ
เออน่ะ
ตรงน้ำไหลๆ
โอ้
โอ้ เอิญละ
จะลองทำไมเนาะ
<laughs> เอิญเจ้าของ ช่วยกันเลี้ยงสองคนไง
มันดูข้างหลังมันหมาเปล่าไม่รู้
อ้าว
ตัว
โดดแล้ว มาแล้วนี่
หาตัวพี่น้องรอบนี้
โดดไปชั้นหนึ่ง
หาตัวครับ มาทางพี่น้องบางหันบ่ค่อยติดนะครับ ตรงง่าย แดดฮ้อนเป็นยังพี่น้องหมองนี้ <laughs> บ่มีโฮม
ลมไม่มีแล้ว
ปกติก็ไปเรื่อยพี่น้องง่ายไปเรื่อยครับมันนี่ เห็นว่าไกลขึ้นไกลขึ้นครับนี่
<laughs> เข้ามาเรื่อยเลยอะ
ต่อมาเรื่อยพี่น้องปกติก็ไปเรื่อย ว่าที่ไหนจะได้คลิปพี่น้องเอ้ย มีโดดมีหยังบ่
อู้มาแล้วมาแล้วปลาอะไรอ่ะ อุ้ยปลากา
ปากกาไงพี่น้อง ปากกาปากกาพี่น้อง ดำปื้อๆอยู่ มาก็ปลากระดามครับ มาเริ่มมาแล้วพี่น้อง
มัน
ดูนะ
ตัวเบลอเลย มาแล้วอุ้ย
โอ้
ปลานิล <laughs> คิดว่าไม่มีปลา
ปลานิ่นพี่น้องเลยปลานิ่น
คิดว่าไม่มีปลานั่นน่ะ นี่นี่นี่
ปลานิ่นพี่น้อง
<laughs>
เรามีปลาอีหยัง
ตอนแรกคิดว่าไม่มีปลาแล้วมันไม่มีหยืดมียานเลย
บ่มีเลย ที่ว่ายกฟ้าไปเลย
มาจวบข้างหลังทีเดียว
บ่โดดบ่หยังเลย ปลานิ่นหน่อยพี่น้อง
<laughs>
มาตัวเดียว
น่าจะมาจาก5 โต
ขาดย่อขาด
ดิน
ย่อมันเสื่อมสภาพแล้วนี่
ก็มันเก่าพอแรงแล้ว
แต่มันสิดีกว่ายามเรามาลงหม้องใหม่ๆครับหาถืองานใหม่งานหยังจั่งซั้นนะ ขาดก็ขาดไปเลยจั่งซั้นนะ
เผื่อไว้ไง หมูโดดแล้ว
ไปแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โดดแล้ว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 โอ้
โดดไปพี่น้อง
ปลาอะไรอ่ะปลากระเพียน
ปลาตะเพียน ปลาปากนี่นะครับ
คิดว่าปลาสามเหลี่ยม
ปลาปาก ปลาปาก
ได้กันไหม
เพิ่งจะมา
เพิ่งมาครับเนี่ย
หมดแล้วแกงัว
ฮะ
หมดแล้วไง
เออ
โอ้โห เยอะเหมือนกันเนาะ
70ใกล้ๆ80อะ
โอ
โอ้
้ ออกมาเรื่อย
ออกมาเลยเพิ่งจะมาเนี่ยไปทั้งหมดหลายวัน เป็นอาทิตย์แล้วเพิ่งมา
อ๋อ <laughs>
ถึงไหนเราไม่รู้เนี่ยไปข้างหน้า
เนี่ย
ไปน่าจะไปเรื่อยๆตัวเล็กๆยังอยู่นี่อยู่เลยอ่ะ
ตัวเล็กนี่
เออปล่อยกินไปไล่ไปก็ไม่ได้ไม่มียา
เออ เนาะหายากเนาะยากเนาะ
น้ำมันท่วมหมดตามนี้นะ
ยังไง น่ะตัวโดนอ่ะยังอยู่โดนตัวน้อย
ลง มาโตลงกินน้ำปุ้งตามนั้นมั้งน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นาโรงเรียนตามนาโดนะที่เงี้ยของ กระจุกที่เงี้ย
อ๋อ มันกินผักบุ้งแก
เออ
เออ
บุ้งในนามันลงน้ำดี มันไม่ลงน้ำอยู่ไม่ได้
อืม
ปลามันเงียบเงียบไหนใช่ไหม
อืม
2-3 วันแล้ว
ไม่ค่อยติดอ่ะ
ลี่เขาก็ไม่ได้กันนะ
นะ
2 วัน 3 วัน
ดูสิ
โอ้ยบ่โดดพี่น้องเอ้ยนอนมาพี่น้อง
<laughs> ปลากระดำ
บ่โดดครับนอนมาอย่างเดียว
ใช่ปลายังนะปลากระดาม
ปลาซิว อันนี้ปลาซิวน้อย ปลากระดาพี่น้องตัวก็บ่ใหญ่ปานใดครับกับพ่ออะไรเงี้ย
ปลาซิว ปลาซิวเท่ากับปลาสร้อยเลยเบิ่งอะ ขนาดปลาซิวเนี่ยนะ
ปลากระดามปลากระดาม
มาคู่ดิ อืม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  ปลาสลิด
ปลาสลิดพี่น้อง ปลาสลิดอีกแล้วครับมื้อนี้ มันเป็นปลาอย่าง อยู่นี่มันหาเนี่ยตึกตึก
ปลามันเลาะใกล้ๆ
ก็เนี่ยมันปลามันคือบ่ตีงพวกนี้มันทั้งเหมือนไปเนี่ยมันไกลๆ นี่นะ
ปลาสลิด ปลานิลก็ได้ปลาสลิดก็ได้ล่ะ
ปลายังสิมาอีกบานเนี่ย
เบิ่งต่อไป
มันก็บ่ได้ค่อยมาเป็นฝูงพี่น้องก็โดนๆมาเสียครับก็พอได้ได้อยู่ครับพอยกได้อยู่ พอได้เรื่อยอยู่
ไม่ถึงกับน่าเกลียด
เดี๋ยวมันตีเป็นฝูงเป็นปุ่มนี่ก็ หายากพี่น้องมันเป็นทั้งมือกันปลามือขึ้นมือลงครับ มันคือกัน
ดูปลาสอยเนี่ยตัว <laughs> ดูตัวปลาสอยดิเลย
ปลาซิวยังไงกว่าพี่น้อง
<laughs> เอ้ย
ปลาซิวยังไงก็ปลาสอยฮะ
ตัวปลาไหม สุดยอดเลย
เป็นยังไง
มาโดด
มิดจัด มันจะปลากระจกพี่น้อง เฮียครับปลา อย่างไรครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้องเด้อฝากยอดดำไปน้ำนะครับ พบกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ